เอา25พอดีเลย ครับคุณพร เข้าสนามกี่โมงเนี่ย3 โมง 3 โมง 3:30
วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่1 มีนาคม วันเสาร์ที่1 มีนาคมผมเมธาเกาะติดขอบตาช่าง ศึกเจ้ามวยไทยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้3 รอบ 3 ช่องด้วยกันนะ วันนี้3 รอบ 3 ช่องด้วยกันนะครับ
เอาไปนะคุณพรวันนี้เจอใคร ไม่เคยชก วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ประมาณนี้ข้อมูลดีๆรอฟังในสายนะครับวันนี้ข้อมูลดีๆรอฟังในสายนะครับขอบคุณท่านสมาชิกใหม่นะครับและท่านสมาชิกเก่านะครับที่อยู่เคียงข้างกันด้วยดีตลอดมาวันนี้ข้อมูลดีๆฟังในสายนะครับส่วนในด้านของรายละเอียดครับเกี่ยวไปด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองก็สามารถติดตามได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168สำหรับสนใจก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะประมาณนี้นะทำงานก่อนสวัสดีครับ